โอ้โหระยองนี่ไม่เป็นรองจริงๆเลยนะ เหมือนกับเพลงค็อกเทลเลยนะ โปรดจงรู้อ่ะไม่ได้ไม่ได้หาเสียงก็ห้ามร้องเพลงลืมไปนะ วันที่สิบกันยายนนะครับจะมีการเลือกตั้งซ่อม ที่ระยองเขตสามนะครับแกลงแล้วก็เขาชะเมาขอให้ทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆอย่าไปคนเดียวครับพี่น้องไปทั้งทีไปเหมือนไปกินหมูกระทะครับพี่ ไปเอาพ่อเอาแม่เอาพี่เอาน้องเอาแฟนเอาลูกเอาหลานไปเลือกตั้งด้วยไปคนเดียวเหงาแน่นอนเลือกตั้งคราวนี้ เออผมก็ไม่มีแฟนเหมือนกันครับ ว่าจะขอเป็นเขยคนหนองกระเพาะเนี่ยจะได้ไหมล่ะ โอ้ โอ้ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ สวัสดีครับสวัสดีครับ มากอดกันหน่อยไหมล่ะ
เพราะรักของ
โอ้ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ไม่เป็นไร สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มากอดกันหน่อยไหมล่ะ ขอประกาศตรงนี้ไปเลยครับว่าไม่รับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านขอรับตำแหน่งว่าที่นายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งสมัยหน้าเพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกที่ดูผ่าน สื่ออยู่ตอนนี้ไม่ต้องกังวลใจแล้วนะครับหมออ๋องไม่ต้องลาออกเพราะผมเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านอ่าพี่สวัสดีครับพี่ก็ขออันแสนน่ารักที่พี่ส่งมาให้ผมผมคงต่อส่งหัวใจกลับคืนให้พี่ด้วยครับสวัสดี ที โอ ดี แกลงนะครับนี่คือการประชาสัมพันธ์จากพรรคก้าวไกลครับ รบกวนนะครับถ้าพี่น้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วช่วยลง Facebook ลง TikTok ให้ผมหน่อยครับว่าสิบกันยากาก้าวไกลตรงไปตรงมารักษาคำพูดต้องโยพงศธรหมายเลขหนึ่งโยพงศธรหมายเลขหนึ่งขอบพระคุณทุกคนครับ ขอบพระคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์ออกมาต้อนรับออกมาจับไม้จับมือออกมาสัญญิงสัญญาว่าจะไปเลือกแน่นอนขอเบอร์หนึ่งให้กับพรรคก้าวไกลผมไม่ได้เป็นนายกนะ ไม่มีอำนาจบาดใหญ่อย่างเขา เอาอย่างนี้ข้างหน้าต้องเป็นแล้วเนี่ย ไม่มีงบประมาณแบบเขา แต่เดี๋ยวอาทิตย์สุดท้ายจะเอาตัวตึงเสียงจริงของพรรคก้าวไกลรวมดาวมาอยู่รวมกันที่นี่กระตุ้นเศรษฐกิจให้หมดเลย ก็พี่น้องดูผมไม่มีงบท่องเที่ยวไม่ได้เป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนพี่น้องก็ไปกัน ไม่มีงบโอท็อปพอพูดถึงเรื่องสุราก้าวหน้าขายกันทั้งจังหวัดเลย เพราะฉะนั้นจะทำให้ดู ว่าถึงแม้ว่าจะไม่มียศไม่มีงบประมาณไม่มีตำแหน่งมากระตุ้นเศรษฐกิจกันที่ระยองกันด้วยกันจะพาคนทั่วประเทศพาคนทั่วโลกให้มาเที่ยวกันที่นี่อย่างนี้โอเคไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิบกันยาเราต้องเข้าคูหาไปยืนยันกันว่าอำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชน เลือกกันให้ถล่มทลายเลือกให้เขาตกใจ ว่าอ้าวก็ไหนบอกว่าเลือกตั้งแล้วไม่ได้แล้วทำไมยังมาเลือกกันอยู่เพราะว่าจะเลือกจนกว่าจะเอาที่กูอยาก